สวัสดีครับ ผมนายพงศธร เลียมพฤกษ์ รหัส 722 ครับ เรียนวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด วันนี้จะมาเสนอเรื่องของงบ จึงเรียนเพื่อโปรดพิจารณาอนุญาต อนุมัติงบประมาณตามโครงการเป็นจำนวนเงิน 49,040 บาท เพื่อดำเนินการโครงการอบรม หลักสูตรฝึกอบรมการบริหารการผลิตสำหรับหัวหน้างานยุคใหม่ เพื่อลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพ หลักการและแนวทางความคิด ในโลกการแข่งขันทางอุตสาหกรรม ปัจจุบันองค์กรธุรกิจต่างมุ่งแสวงหาแนวทางการผลิตการบริหารกระบวนการที่จะสามารถตอบโจทย์ด้านทางการแข่งขันทั้งเรื่องคุณภาพ ต้นทุนการผลิตและระยะเวลาที่ใช้ในการผลิตถึงการส่งมอบ ดังนั้น การบริหารการผลิตสำหรับหัวหน้างานยุคใหม่จึงมีความสำคัญอย่างมากในการบริหารจัดการได้ดีมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จทางด้านการผลิต หมายถึงความสามารถในการผลิตสินค้าได้ตรงตามเป้าหมายทั้งด้านปริมาตรและคุณภาพ ด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด ความสามารถในการผลิตที่ถูกต้องนั้นควรเทียบกับข้อสมมติฐานที่กำลังการผลิตสม่ำเสมอตลอดเวลาที่มีทั้งหมดของปี หลักสูตรการบริหารการผลิตสำหรับหัวหน้างานยุคใหม่เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพจะกล่าวถึงสิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาที่ว่าด้วยวัตถุดิบและขบวนการผลิต รวมถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามหลัก เพื่อให้ได้คำตอบในเรื่องต้นทุนและผลกำไรและประสิทธิภาพซึ่งจะมีผลประโยชน์มหาศาลกับการบริหารงานทั้งในส่วนผลิตและการบริหารหลักขององค์กร วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มแนวคิดการเพิ่มประสิทธิภาพของในการบริหารการผลิต 2 เพื่อเสริมสร้างแนวคิดการป้องกันวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปแบบ 3 เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาหน่วยงานและบริษัทอย่างต่อเนื่อง 4 เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความมั่นใจในการเลือกใช้กิจกรรมเสริมในการบริหารการผลิต 5 เพิ่ม 5เพื่อสร้างการทำงานเป็นทีม การยอมรับในความเห็นที่แตกต่างเกิดความสามัคคี 6เพื่อสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้กับผู้เข้า อบรม หลักสูตรการฝึกอบรม วันเริ่มเข้าอบรม วันที่ 5 ถึงวันที่ 17 การฝึกอบรมนี้ใช้เวลาทั้งสิ้น 21 วัน ไม่ใช่ <laughs> 21 ชั่วโมงครับ โดยจัด แบ่ง ข้อ การ
เขียน
ฝึกอบรมแบ่งเป็น 6 หัวข้อดังนี้ หัวข้อที่ 1 ปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเป็นผู้นำ 8 โมงถึง เที่ยง สาเหตุอบรมภายใน บ่ายโมงถึง 4 โมง หัวข้อที่ 2 การเพิ่มบรรยาย 50% 8 โมงถึงเที่ยง สถานที่หอประชุม มีเครื่องสไลด์ไมโคร เครื่องขยายเสียง บ่ายโมงถึง 4 โมง หัวข้อที่ 3 กิจกรรมกลุ่ม ฝึกปฏิบัติ การตรวจสอบงาน เริ่มอบรม วันที่ 15 สิงหาคม ถึงวันที่ 17 สิงหาคม วันที่ 1 ลงทะเบียน 7:20 น.ถึง 7:50 น.เข้า อบรมเวลา 8 โมงถึงเที่ยง เรื่อง ประเภทการสื่อสาร พักทานอาหารเที่ยงถึงบ่าย เข้าอบรมเวลาบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็น เริ่มการใช้คำพูด วันที่ 2 ลงทะเบียน 7:20 น.ถึง 7:50 น.เข้าอบรม 8 โมง ถึงเที่ยง เรื่องการใช้คำพูดและน้ำเสียง พักทานอาหาร เที่ยงถึงบ่ายโมง เข้าอบรมเวลาบ่ายโมงถึง 4 โมง เรื่องการใช้คำ พูดและน้ำเสียง วันที่ 3 ลงทะเบียน 7 นาฬิกา ถึง 20 ถึง 7 นาฬิกาถึง 50 เข้าอบรม 8 โมงถึงเที่ยง เริ่มการแสดงท่าที อบรม พักทานอาหารเที่ยงถึงบ่าย เข้าอบรมเวลาบ่ายโมงถึง 4 โมง เรื่องการสื่อสารยุคใหม่ ผู้จัดการโรงงาน นายพงศกร เชียงพฤกษ์ ผู้รับการอบรม ผู้จัดการ เนส วันและเวลาฝึกอบรม วันที่ 15 ถึงวันที่ 17 เวลาฝึกเข้าอบรม 8 โมงถึง 4 โมง สถานที่ ฝึกอบรม ห้องประชุมบริษัทเนส ผู้รับผิดชอบโครงการนายพงศกร เชียงพฤกษ์ บริษัทเนส ติดต่อ 061034340 งบประมาณค่าใช้จ่ายทั้งหมด 49,040 บาท โดยมีรายละเอียดค่าใช้จ่ายดังนี้ ค่าลงทะเบียนการอบรม 3 วัน 20 คนละ 300 บาท เป็นเงิน 600 บาท ค่าวิทยากร 3 วัน ชั่วโมงละ 1,000 21 ชั่วโมง รวมเป็นเงิน 26,000 ค่าที่พักโรงแรม 3 คืน โรงแรมระดับ 3 ดาว 7,500 ค่าอาหารเช้าบ่าย อาหารกลางวัน 1 วัน 2,000 ค่ารถรับส่งจากโรงแรมถึงโรงงาน 5,000 ค่าเอกสาร ตำราอุปกรณ์ 2,500 ค่าอาหารว่างพนักงานเข้าอบรม 3 วัน 2 ถึง 1 วัน 6,000 ค่าอาหารกลางวันผู้เข้าอบรม 3 วัน อาหารกลางวัน 3,600 บาท ค่าอาหารระหว่างเดินทางกลับหาดใหญ่ พิษณุโลก ของตัวแทนคณะทางเดิน 4 คน วิทยากร 1 คน และคนขับรถ 1 คน รวม 6 คน ทั้งหมด 6 มื้อละ 60 บาทต่อคน วันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2553 จำนวน 2 มื้อ วันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2553 จำนวน 2 มื้อ สรุปค่าใช้จ่ายระหว่างเดินทางไปกลับคนละ 240 บาท เป็นเงิน 1,440 บาท ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ